สูงสุด รัฐจึงให้โอกาสแก่ทุกฝ่ายทำสัญญา สร้างความร่วมมือทำคุณประโยชน์ตราบใดที่ไม่กระทบกับความมั่นคงของชาติ แล้วก็วาญิบให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ถูกอธรรม แท้จริงการยื่นมือให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ถูกอาธรรมเป็นสิ่งวาญิบ ดังนั้นทุกคนต้องลุกขึ้นต่อสู้กับความยุติธรรม และต้องปลดปล่อยธรรม และต้องปลดปล่อยอธรรมให้หมดไปจากสังคมมุสลิม ไม่ว่าผู้ถูกอาธรรมจะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตาม แล้วก็การประกันความปลอดภัยแก่พลเมืองทุกคนเป็นหน้าที่สำคัญของรัฐ รัฐจะต้องประกันความปลอดภัยแก่ประชาชน โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างทางศาสนาและเผ่าพันธุ์ ข้อสองนะคะ นี่แหละคือสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับอัลมาดีนะห์ที่สามารถ สร้างสังคมปรองดองที่แท้จริง ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรีแล้วก็เกิดสันติสุขที่แท้จริง เพราะความหายนะที่ความปั่นป่วนในสังคมเกิดขึ้นเนื่องจาก มนุษย์พยายามใช้อำนาจบังคับขู่เข็ญเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ตราบใดที่ไม่สามารถยับยั้งสกัดการบีบบังคับแล้วก็ การยกย่องบูชาด้วยกันเนี่ยตลอดจนปฏิเสธการนับถือพระเจ้าอันจอมปลอม และตราบใดที่ไม่สามารถปลดปล่อยมนุษย์ให้มีความอิสระในการเลือกทางเดิน ความต้องการของอันแท้จริงของตนเองแล้ว มนุษย์จะต้องประสบปัญหาอย่างต่อเนื่องสังคมก็จะมีแต่ความวุ่นวาย ด้วยเหตุนี้แหละภารกิจสำคัญของมนุษย์ ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และผู้ที่เจริญรอยตามท่านก็คือ ปลดปล่อยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากพันธนาการการเคารพบูชามนุษย์ด้วยกัน สู่เคารพบูชาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเอกะ แล้วก็ปล่อยอิสรภาพมวลมนุษย์จากห่วงโซ่ อันคับแคบของโลกดุนยาสู่ความไพศาลของโลก ของดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ทำให้มนุษยชาติหลุดพ้นจากกรง เหล็กแห่ง ความธรรมทางศาสนาสู่ ความยุติธรรมของอัลอิสลามนั่นเอง ค่ะ
ครับโอเคครับก็ ครบถ้วนนะฮะเพราะว่า ยสมีไปอ่านบทความที่อาจารย์เขียนไปธรรมนูญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้ง15ข้อนะฮะมีหมด15ข้อแล้วก็ ก็ให้ทุกคนนะ อย่าไปฟังอย่างเดียวเพราะว่ามีบทความอะไรก็พิมพ์คำว่าธรรมนูญแห่งมะดีนะห์ สาระสำคัญสร้างสรรค์สันติภาพสร้างสังคมสันติภาพอะไรก็ออกมา ก็เป็นเนื้อหาสรุปทั้ง15ข้อนี้สำคัญมากนะ ธรรมนูญฉบับมะดีนะห์นี่ มีความสำคัญ ในแต่ละข้อเนี่ยก็คือ สามารถปฏิบัติได้จริง แล้วก็ เป็นการย้ำเตือนเป็นการย้ำนะตอกย้ำว่า อิสลามนั้นให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันอย่างปกติอย่างสันตินี่โอ้โห ตั้งแต่14ศตวรรษไปแล้วนะ มีการทำสัญญาร่วมกันถือว่าเป็นกฎหมายฉบับแรก ของโลก นะครับที่มีการทำสัญญา ประชาสังคมในระดับประชาสังคมนะ 1,400 ปีมาก่อนนี่ไม่มีใครทำหรอก นะมันจะมีกฎหมายอะไรอะ กฎหมายของกรีกโรมันในอดีตที่เขา ถือว่าเป็นกฎหมายฉบับแรกนะฮะแต่ว่าพอไปดูกฎหมายนั้น ไปไปมามานี่ก็เป็นกฎหมายที่ ชาวผิวขาวร่างกฎหมายเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาวผิวขาวเท่านั้นอันนี้นักศึกษา ต้องจำไว้นะฮะ ก็คนผิวขาวมีอำนาจเขาไปยึดเขาไปทำสงครามแล้วก็เขาชนะ พอชนะปั๊บเนี่ยเขาก็ทำกฎหมายเพื่อ ปกป้องผลประโยชน์ของชาวผิวขาวเท่านั้น ชาวอื่นผิวดำอะไรนี่ไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่เป็นพลเมืองของประเทศ นะและก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในการที่จะคัดเลือกผู้นำไม่มี นะไม่ถือว่าเป็นพลเมืองด้วยซ้ำไปผิวดำนี่ไม่ถือว่าเป็นพลเมืองของประเทศ ผู้หญิงก็ไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นพลเมืองด้วยซ้ำไปนะสตรีก็ไม่ได้เป็นถือเป็นพลเมือง คนที่เป็นพลเมืองแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองบริหารประเทศคือชาวผิวขาวเท่านั้น แล้วลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะเรียกว่ากฎหมายได้เหรอมันไม่ใช่กฎหมายนะ มันเป็นเรื่องของการอะไรนะบังคับ นะโดยใช้อำนาจ นะของคนที่มีอำนาจมากกว่าคนของคนที่ชนะสงคราม แล้วก็มากดขี่ คนที่ด้อยกว่าคนที่อ่อนแอกว่านะ ทั้ง อะไรมาเรื่องของการกดขี่ทางชาติพันธุ์ทั้งอะไรด้วยนะสีผิวอะไรต่างๆนั้นไม่ถือว่าเป็นกฎหมาย นั้นกฎหมายที่มีความครอบคลุม แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติได้จริง ปกป้องสิทธิมนุษยชนสิทธิมนุษยชน สิทธิชนกลุ่มน้อยต่างศาสนิกให้เกียรติกับคนต่างศาสนิก นะให้ความอิสระเสรีในการที่จะประกอบ อะไรนะในการที่จะเชื่อศรัทธา ในความศรัทธาของตัวเอง รายได้ และก็ทรัพยากร นะของแต่ละพื้นที่นะโดยรัฐกลางนี่ไม่ยุ่งเกี่ยว นะ จังหวัดไหนประเทศ แถวไหนกลุ่มไหน ชาติพันธุ์อะไรเผ่าพันธุ์ไหน ที่มีอะไรนะทรัพยากรในพื้นที่ของเขาเขาก็สามารถที่จะ จัดสรรบริหารจัดการทรัพยากรนั้นแต่เพียงแต่รัฐกลางนี่ต้องเก็บอะไรนะเก็บภาษีเก็บอากรแค่นั้นจ่ายภาษีจ่ายอากร ตามที่ตกลงกัน แต่ ในเรื่องของการจัดสรรรายได้ก็เป็นให้เป็นหน้าที่ให้เป็นสิทธิของ อะไรนะของชุมชนนั้นๆอันนี้ถามว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นเมื่อ14ศตวรรษ 1,400 ปีมาแล้วนะครับ นี่สำคัญมากๆนะฮะ นะป้องกันรัฐนะอะไรอีก อะไรนะมีความเหนือกว่าชาตินิยม ภาษานิยมอะไรไม่มีนะไม่มีชาวกุเรชไม่มีชาวมุฮาญิรีนไม่มีชาวอาหรับตระกูลนะไม่มีตระกูลนบีนะไม่มีละไม่มี นะครับแต่มีมุสลิมนะมุสลิมมีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันเท่ากัน นะฮะ นี่ก็ ต้องไปคิดต่อนะฮะ ใน3จังหวัดเนี่ย บางครั้งก็เอาเรื่องภาษามานะเอาเรื่องภาษามา เรื่องชาตินิยมบ้างภาษานิยมบ้างท้องถิ่นนิยมอะไรบ้างอะไรนี่ก็ไม่ถูก นะครับในอิสลามนี่ไม่มีนะคำว่าชาตินิยมเผ่าพันธุ์นิยมนี่ไม่มีแต่อิสลามใครก็แล้วแต่ที่ เป็นมุสลิม แล้วก็มี ยึดมั่นกับ ศาสนา เขาก็สามารถที่จะเป็นผู้นำได้ซัลมานเปอร์เซียมาจากเปอร์เซีย นะซูเฮบอัลโรมีก็มาจากโรม นะครับ อะไรอีกบิลาลมาจากแอบิสซิเนีย นะมาจากแทนซาเนียแอบิสซิเนียผิวดำอบูฮุรอยเราะห์ก็มาจาก ทาส มาจากอะไรนะผู้ที่เป็นบ่าวอะไรต่างๆนะ homeless ไม่มีบ้านเป็นคนที่ไร้บ้านด้วยซ้ำไปแต่เนื่องจากว่าพวกเขาเหล่านั้นมีความเข้าใจศาสนาแล้วก็ยึดมั่นกับศาสนา ต่อมาพวกเขาก็กลายเป็นผู้นำอันนี้ในอิสลามมันเป็นอย่างนั้น นะครับโอเคครับก็ อย่าลืมนะ15ข้อแล้วก็ ฝากไว้ด้วยว่าในแต่ละข้อเนี่ย ยัสมีแล้วก็นักศึกษานี่ลองเอาข้อใดข้อหนึ่งนี้ มาขยายต่อ เพื่อที่จะดูว่าในสังคมเราเนี่ย มีการปฏิบัติ ในความเป็นจริงยังไง ในความเป็นจริงยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้นะฮะพวกเรามีเรียนไหมครับ โอเคครับ ได้เวลาแล้วอินชาอัลลอฮ์ก็ โอเคเรียนต่อเรียนพรุ่งนี้นะครับปกตินะฮะ9 โมงเท่าไหร่นะ 9:30นะฮะอินชาอัลลอฮ์ พรุ่งนี้นะวันนี้มา4 คนนะครับ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆด้วยนะให้มาครบให้ครบโควต้าหน่อยนะฮะ8 คนเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ เอาแค่นี้ก่อนนะครับอัลลอฮุอาลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์โชคดีนะครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม